เหมือนรังปลวกเลยอะ
ใช่แล้วค่ะ อาคารนี้เนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากรังปลวกจริงๆเลยนะคะ คือเมื่อตอนปี 1991 เนี่ยแหละค่ะ คุณสถาปนิกที่มีชื่อว่ามิกเพียสนะคะกำลังดูแลโปรเจกต์ที่ชื่อว่า Eastgate Center ในประเทศซิมบับเว ที่อากาศเนี่ยร้อนสุดๆ จริงๆแล้วเนี่ยรังปลวกค่ะ เขาจะมีรูเล็กๆ อยู่เต็มไปหมด ซึ่งรูที่ว่าเนี่ยค่ะ ก็จะเชื่อมต่อถึงกันเพื่อช่วยระบายอากาศภายในรังปลวกให้เย็นสบายนะคะ
อืม
ตึกนะคะมีหน้าตาคล้ายๆกับรังปลวกที่มีรูเล็กๆอยู่ไปทั่ว แต่ก็ยังดูสวยงามร่วมสมัยแบบตึกทั่วๆไปค่ะ ผลิตภัณฑ์ In Aqua ค่ะ
อ่า
ซึ่งเป็นวัสดุปิดแผลไฮโดรเจลไบโอเซลลูโลสที่วิจัยแล้วก็พัฒนาโดยสถาบันนวัตกรรมปตท องค์ประกอบหลักเนี่ยเป็นน้ำบริสุทธิ์ และก็เส้นใยนาโนเซลลูโลสนะคะ เพื่อสร้างสภาวะที่เหมาะสมในการรักษาบาดแผลคล้ายกับปลาบางชนิดนะคะ ที่สามารถเยียวยาผิวหนังของตัวเองได้ ผลิตภัณฑ์นี้นะคะน้องพบยังได้รับการรับรองจากอย.และก็ได้รับการการันตีคุณภาพจากสถาบันโรคผิวหนังมั่นใจได้เลยนะคะว่าคุณภาพอะเยี่ยมสุดๆค่ะ